สวัสดียามเช้าครับกับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับ <laughs> วันนี้พี่ชายก็จะมาฉลองนะครับ ฉลอง FC Subscribe นะครับ 400,000 Sub นะครับ ก็ทำการ จัดแจกเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธ์กัลปพฤกษ์และก็ ชัยพฤกษ์นะครับ <laughs> ช่วงนี้ ชัยพฤกษ์กำลังบานนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันบานสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับ ยามเช้าเช่นนี้นะครับ ก็มีเสียงนกเป็ดน้ำเสียงนกร้องกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ความงามของต้นชัยพฤกษ์นะครับ นี่คือ บ้านพักของพี่ชายนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ที่เห็นดำๆห้อยก็เป็น เมล็ดพันธุ์ของต้น ชัยพฤกษ์นะครับ ถ้ามองไปรอบๆนะครับ ก็ จะเห็นนะครับ ก็มีสระบัวนะครับ สระบัวแล้วก็ชัยพฤกษ์ ต้นใหญ่ด้านหลังโน้นนะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะโคลสอัพให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับกับธรรมชาติช่วงฝนตกใหม่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะให้เห็นนะครับว่า ดอกไม้นี่ พอได้ฝนนะครับ ดอกไม้ก็สวยงามนะครับ ดอกไม้นี่นะครับ ครับนี่ก็คือภาพเดือนมีนานะครับ ดอกกัลปพฤกษ์ก็บานทั่ว ด้านหลังของ Resort เช่นกันนะครับ ในยามเช้านี่ดวงอาทิตย์ขึ้นนี่สวยงามมากนะครับ เรามองสวนทางไปนะครับ ดอกกัลปพฤกษ์เนี่ยก็เป็น ทิ้งใบหมดนะครับ แล้วก็ ออกดอกทั้งต้นนะครับ ออกดอกทั้งต้นเลยนะครับ ต่างกับ ชัยพฤกษ์นะครับ ชัยพฤกษ์เนี่ยยังมีใบเต็ม แต่ว่าจะมีดอกเป็นพวงๆนะครับ นี่ครับดอก กัลปพฤกษ์นะครับ สวยงามนะครับ ก็ไปปลูกกันนะครับ ก็ดูให้ดีว่า ต้น ชัยพฤกษ์ควรปลูกทางไหนราชพฤกษ์ กัลปพฤกษ์ควรปลูกทางไหนนะครับเพราะว่ามันจะบานต่างเวลากันนะครับ กัลปพฤกษ์จะบานก่อนนะครับพอกัลปพฤกษ์ร่วงโรย ชัยพฤกษ์ก็จะเริ่มบานตามหลังกันมานะครับ
ครับนี่ก็เป็น ชัยพฤกษ์อีกต้นนะครับ ด้านหลังนี่ชัยพฤกษ์กับกัลปพฤกษ์นะครับเห็นไหมครับนี่ฝักที่มันติดอยู่ที่กิ่งนะครับเต็มไปหมดนะครับ เต็มไปหมดนะครับอ๋อนี่ฝนเริ่มจะตกแล้วฟ้าร้องแล้ว เอาละอ้าวดอกเริ่มบานแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็นชัดๆไหมครับ ดอกสีชมพูเป็นช่อใหญ่ๆนะครับเขาเรียกว่าช่อชัยพฤกษ์นะครับช่อชัยพฤกษ์นี่เป็นสัญลักษณ์ของ นายทหารยศนายพลนะครับ จะมีช่อชัยพฤกษ์รองอยู่ ใต้ดาวต่างๆนะครับมงกุฎครอบดาวแล้วมีช่อชัยพฤกษ์นะครับ อันนี้มาจากที่มาของอันนี้เลยนะครับช่อชัยพฤกษ์นะครับ เริ่มจะบานทุกกิ่งทุกก้านแล้วนะครับชัยพฤกษ์นะครับ แต่ฝนกำลังมาและฟ้าร้องแล้วนะครับ พี่ชายต้องแอบเข้าร่มก่อนนะครับสาบานไว้เยอะ นะครับ เนี่ยครับพี่ชายทำเองไม่ได้นะครับเพราะว่า ฝักมันจะติดอยู่ที่ต้นมันนะครับติดอยู่มันไม่ร่วงลงมาหรอกครับมันก็ติดอยู่อย่างนั้นนะครับ นี่ขนาดว่าดอกใหม่ออกดอกแล้วนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมครับนี่ ต้นใหม่ออกดอกแล้วเห็นไหมครับ นี่ต้นชัยพฤกษ์นะครับ ส่วนเนี่ยนี่อันนี้ฝักมันนะครับนี่ฝักมันน้องก็ต้องใช้ไม้นะครับ <laughs> แล้วจะเก็บยังไงนะตกลงไปนะเก็บยังไงนะ เก็บได้กะ เก็บได้กะเก็บได้กะ โอเคนะครับ ครับส่วนต้นนี้เป็นกัลปพฤกษ์นะครับเห็นไหมครับเห็นฝักมันไหมครับนี่มันห้อยติดอยู่อย่างนี้นะครับจนเน่านะครับ <laughs> แต่ว่ากัลปพฤกษ์เนี่ยดอกหมดแล้วนะครับดอกหมดแล้ว เห็นฝักมันไหมครับนี่ ฝักทั้งนั้นนะครับนี่ฝักห้อยติดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็ต้องให้คนช่วยนะครับเพราะว่าพี่ชายนี่ทำเองไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยมาก นะครับ เห็นใจกันด้วยนะครับ อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยบานสะพรั่งไปทั้งประเทศนะครับ เอาแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ พี่ชายให้น้องเขาช่วยทำให้นะครับนี่ อันนี้เป็นเม็ด ชัยพฤกษ์นะครับ นี่เม็ดชัยพฤกษ์นะครับ น้องก็ต้องปีนต้นไปนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ปีนต้นไปเนี่ยนี่มานั่งทุบอย่างเงี้ยนะครับ ทุบแล้วก็เลาะเอาแต่เมล็ดนะครับ นี่ได้ นี่ ครึ่งวันยังไม่ได้สักนั่นเลย <laughs> นี่เห็นไหมครับนี่วิธีการเทาะนะครับก็ใช้ค้อนนะครับ กระเทาะ ในฝักมันนะครับ มันก็จะมียังไงนะ น้อง เนี่ยมันจะมี ไหนดู
นี่เลย นี่
ไออันที่อย่างเงี้ยนะครับ อันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ต้องกระเทาะอีกทีหนึ่งไหนลองจับแล้วก็กระเทาะอีกทีสิ แล้วก็เอาเม็ดมาโชว์สิ
ไม่ตก
ตกนี่เม็ดมันอย่างนี้นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวให้น้องก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จเมื่อไหร่แล้วจะประกาศให้ทราบนะครับว่า ใครสนใจนะครับ ก็ โอนเงินค่าส่งมานะครับ ถ้าไม่โอนเงินก่อนไม่ส่งแล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนยุบยับเลยนะครับ <laughs> ครับ เสร็จแล้วก็มานั่ง ตักใส่ถุงซิปเนี่ยนะครับ ถุงละ50 เม็ดนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> วันนึงก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> แต่อยากจะให้ทุกคนนำไปเพาะปลูกกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วไปทิ้งนะครับ เสียดายนะครับ อยากให้ทั่วประเทศไทยเนี่ยมีแต่ดอกไม้สวยๆงามๆนะครับ จะได้เหมือนประเทศญี่ปุ่นเขาบ้างนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แบ่งช่วยกันทำครับ น้องเขาก็ทำเมล็ดกัลปพฤกษ์เนี่ยพี่ชายก็ทำเมล็ด ชัยพฤกษ์นะครับ เม็ด เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเม็ดนี่เล็กกว่านะครับ เม็ดอันนู้นใหญ่กว่า เม็ดชัยพฤกษ์เนี่ยเล็กกว่า เม็ดกัลปพฤกษ์ใหญ่กว่านะครับ แต่เหมือนกันเนี้ยข้างในนี่เหมือนกันเนี้ยนะครับ ครับ <laughs> เหนื่อยทั้งวันนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ ที่ว่าวันนี้พี่ชาย ว่างกับน้องเขานะครับ ช่วยกันทำนะครับ นี่ได้มา แต่ว่าน้องเขาทำมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้พี่ชายก็มาช่วยใส่ถุงให้นะครับ ใส่ถุงแพ็คใส่ถุงอย่างนี้นะครับ นี่จะบอกว่าอันนี้คือฝัก
ชัยพฤกษ์นะครับ ฝักชัยพฤกษ์อันนี้เป็นฝักกัลปพฤกษ์นะครับ ฝักกัลปพฤกษ์นี่จะมีกำมะหยี่นะครับกำมะหยี่อย่างนี้นะครับแล้วฝักใหญ่นะครับ ฝักใหญ่นะครับ เวลาสั่นก็อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นชัยพฤกษ์นะครับ ฝักเล็กกว่าดำนะครับ ฝักเล็กกว่าดำแต่ว่าสั่นก็มีเม็ดในเหมือนกันนะครับ มีเม็ดในเหมือนกันนะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วก็เหมือนกันนะครับลักษณะเหมือนนี่ กัลปพฤกษ์เนี่ยเม็ดจะใหญ่กว่านะครับ ส่วนชัยพฤกษ์เนี่ยเม็ดเล็กกว่า เพราะว่าฝักมันเล็กกว่านะครับ ฝักเล็กกว่านะครับ เดี๋ยวรีบติดต่อมานะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะให้ เบอร์ ID Line ไว้นะครับ ให้เฉพาะ ID Line นี้อย่างเดียวนะครับ ถ้าทักไปทางอื่นเนี่ยพี่ชายไม่ส่งให้นะครับ เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยไว้ทำอย่างอื่นนะครับ เฉพาะ ID Line นี้อย่างเดียวนะครับ ที่ว่าแจกเมล็ดพันธุ์กัลปพฤกษ์นะครับ อย่าไปทางอื่นนะครับ อย่าไปทางเครื่องอื่นนะครับ เพราะว่าเครื่องอื่นก็ มีงานของเขาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับที่ว่าแจกก็คือ กัลปพฤกษ์เนี่ย50 เม็ดชัยพฤกษ์50 เม็ด100 เม็ดนะครับ รวมค่าขนส่งแล้ว100 บาทนะครับ คงไม่แพงนะครับ เพราะว่าพี่ชายแจกอันนี้นะครับ แต่ว่ามันมีค่าขนส่งมีค่าแรงงานเด็กอะไรนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ เพราะพี่ชายก็ต้องจ้างแรงงานนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยพี่ชายขาดทุนไปเยอะแยะนะครับ เพราะว่าส่งไปให้ก่อน แล้วไม่ยอมส่งเงินมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับ แอดไลน์มานะครับ แล้วก็ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ พร้อม โอนเงินเข้ามาก่อนนะครับ พี่ชายถึงจะส่งให้ พี่ชายจะส่งทุกวันจันทร์นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ พี่ชายจะไม่ส่งทุกวันนะครับ เพราะว่าขับรถเข้าออกจากนี่ไปขนส่งเนี่ยมันก็ไกลเหมือนกันนะครับ ก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ชายจะส่งทุกวันจันทร์นะครับ จนกว่าของจะหมดนะครับ นี่ของก็ หลายหลายร้อยชิ้นนะครับ อันนี้ก็ ถุงละ10 ชิ้นละ10ถุงก็เยอะนะครับ เยอะเยอะมาก เยอะมากนะครับเนี่ย นะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าสนใจนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ หมดแล้วหมดกันนะครับ ส่งทุกวันจันทร์ add ไลน์ตามเบอร์นี้นะครับ เบอร์อื่นไม่รับนะขอย้ำอีกทีนะครับ เบอร์อื่นไม่ส่งให้นะครับ ให้แต่ ไลน์อันนี้อันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นพี่ชายก็ต้องไปเปิด โอ้มั่วไปหมดนะครับ ทั้ง Messenger ทั้ง ลายโน้นลายนี้ลายนี้มันเยอะนะครับพี่ชายก็เอาไม่ทันก็เอาเฉพาะ ลายนี้ลายเดียวนะครับ add ไลน์ นี้อันเดียวชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เดี๋ยวพี่ชายจะแจ้งเบอร์บัญชีของพี่ชายให้ในนี้เลยนะครับแล้วก็ส่งเงินมา100 บาทนะครับพี่ชายส่งให้ถึงบ้านนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าสนใจก็ กดไลค์ใช่กดแชร์แชร์กดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกิ้งนะครับ ทุกเรื่องราวมีแต่เรื่องดีๆและมีสาระนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย